ครับผมก็สวัสดีนะครับ พ่อแม่ FC นะครับ ในประเทศ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่ FC ต่างประเทศนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ให้ชายเพิ่มนะครับ หัดใส่ชุดก่อนนะครับ นะครับ อย่าให้เขาดึงนะครับ นะครับ ก็จะดูอาการก่อนนะครับผม นะครับ ก็จะดูอาการก่อนครับผม ว่าอย่าเล่นนะ นะครับ ให้เขาชินนะครับ
แน่ ปะเลย ปะ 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 ปะ
ชายเพิ่ม
ปะเลย
ครับ เดี๋ยวมัดใหม่ครับผม ก็มัดใหม่นะครับ เอาเลย เล่นนะ อย่าเล่นนะ อย่าเล่นนะครับ อย่าเล่นนะ
มีคนอยู่
ฮะ บอก นะครับ นี่ ชายเพิ่ม ชายเพิ่ม ฮะ ดึงแล้ว ดึงแล้ว อย่าดึงนะครับ อย่าดึงนะครับ ชายเพิ่ม อย่าดึงนะครับ บอก ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป นะครับ นี่หัดใส่ชุดนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ไม่ย้อนแสง
เอาเลย
ครับ ให้เขาชินนะครับคุณแม่ครับผม นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ทันชินแท้แน่นอนนะครับผม นะครับ เผลอก็จะดึงละ นะ ชายเพิ่ม ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ คนเก่ง
แน่ แน่ ปะ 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 ปะ
นะครับ ก็หัดใส่ชุดก่อนนะครับแม่ นะครับ คุณครูก็อยู่ใกล้ๆ นะครับผม ชายเพิ่มอย่านะครับ อย่านะครับ คนเก่งนะครับ นะครับ คนเก่งอย่าดึงลงนะครับ นะครับ เป็นอาการระคายเคืองบ่อาจารย์
การบ่เคยใส่
ช้างไม่เคยใส่
ยังไม่ชิน
นะครับ ก็ยังไม่ทันชินนะครับ เมื่อวานนี้ก็ โอ้โห กว่าจะใส่ได้นะครับ นะครับ ก็เพิ่มก็มีอาการนิดหนึ่งนะครับผม อาการไม่อยากให้ใส่นะครับ นะครับ แต่ว่าคุณครูก็ใส่ให้ได้อย่างดีนะครับผม นะครับ ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ ทุกวันเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่าให้เขาชินนะครับ ชุดต้องใหญ่ๆ กว่านี้นิดนึงเนาะ นะครับ ก็จะใส่ให้เขาชินก่อนนะครับผม นะครับ คุณครูว่าใส่ทุกวันเลยครับ เพราะว่าเขาจะได้ชินนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่นะครับ ก็จะดึงลงนะครับผม นะครับ ก็จะดึงลง นะครับ ครูก็ให้นะครับ กินหญ้ากินอ้อยนะครับผม ให้ลืมนะครับ ให้ลืมความหลังนะครับ <laughs> ที่อยู่บนหลัง <laughs> นะครับ เขาก็จะฝึกฝนอย่างนี้นะครับ นะครับ ให้ช้างนะครับ เขาได้รู้คำว่านี่คือนะครับ อะไรใส่หลังวะนะ <laughs> นะครับ ก็คือผ้านะครับคุณแม่ครับผมนะครับ ต่อไปก็จะโตขึ้นมาก็จะใส่แหย่งนะครับ ใส่แหย่ง มีเชือก มีอะไรหัดกันอีกนะครับผม นะครับ กว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เอาความน่ารักไปก่อนนะครับผม
เอาเลย
นะครับ ก็จะจับเรื่อยๆ นะครับผม นะครับ ดูตาชายเพิ่ม <laughs> ทำไมตาเหลือกใช่ปะ <laughs> ตาเหลือก
ปะ ปะ ไปเลย
ครับ เผลอไม่ได้ครับผม เผลอได้นะครับ คุณครูจะต้องฝึกก่อนนะครับผม นะครับ ให้ผ่าน ต้องใช่นะครับ คุณครูว่าใช่ ลืมไปว่าต้องใส่เสื้อผ้านะครับ ใส่ผ้านะครับ ครับ ชายเพิ่มครับผม ใส่ให้กินก่อนนะครับ อย่าดื้อนะครับ นะครับ คุณครูว่าต้องดูก่อนนะครับ ดูก่อน ยังไม่ทันชินนะครับ แล้วคุณครูต้องใส่ทุกวันเลยเปล่าครับ ทุกวันเนาะ น่าจะดีเนาะ ผมว่า
ใส่บ่อย
ๆ ใส่บ่อยๆ คุณครูบอกว่าใส่บ่อยๆ จะชินนะครับ เนี่ย ครับผมก็นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามนะครับ ชายเพิ่มนะครับ ให้กำลังใจนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับก็จะขออนุญาตไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ